เดี๋ยวให้ vpanumas ไปกดแล้วกัน
พูดได้นะ
พูดได้นะ
สวัสดีเธอจ้า
สวัสดีเธอจ้า
ฉันมาด้วยความคิดถึง
ฉันมาด้วยความคิด
คิดถึง
คิดถึง
จิตใจแค่หนึ่ง
จิตใจแค่หนึ่ง
คิดถึง
คิดถึง
ฉันจึงได้มา
ฉันจึงได้มา
ถ้าเราหัวเราะมันก็หัวเราะแหละ
ถ้าเราหัวเราะมันก็หัวเราะ
โอ้โหขนาดไกล
เออเงยหน้านวล
เออเงยหน้านวล
สีนวลจะร้องรำ
สีนวลจะร้องรำ
ร้องเล่นสักคำ
ร้องเล่นสักคำ
เดียวเอ่ย
เดียวเอ่ย
<laughs>
หัวเราะก็หัวเราะ
หัวเราะหัวเราะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
bye bye
Bye bye
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Good afternoon.
Good afternoon.
เออ
เออก็เออมั่ง บ้า
บ้ามากมาก บ้ามากมาก
บ้ามากมาก
เออ บ้าคนเดียวเฮ้
บ้าคนเดียวเฮ้
ฉันไม่มากับแกแล้ว
ฉันไม่มากับแกแล้ว
ไซโยนาระ
ไซโยนาระ
ลาก่อน
ลาก่อน
คอนนิจิวะ
คอนนิจิวะ
สวัสดี
สวัสดี
เออ แล้วไงอีกอะ
แล้วไงอีกอะ
เอาเอาไป